สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เราก็ได้รับมอบหมายภารกิจนะฮะ One Shot One Kill ให้ไปกำจัดหัวหน้าผู้ก่อการร้ายนะครับ ที่ Hunter Paradise ไปครับ เราไปลุยภารกิจนี้กัน ไปเลย ตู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 โอเค เราได้ข้อมูลมาแล้วนะ ไปครับ ขอกินกาแฟแป๊บนึง โอเค ไป โอเคครับ เรามาถึง Hunter Paradise เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วเราก็ได้ข่าวกรองเพิ่มเติมมาว่า หัวหน้าผู้ก่อการร้ายครับ เขาจะอยู่แถวๆสนามยิงปืนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจนี้กัน อ่ะ เรียบร้อยครับ ไอชุดสีม่วงๆนี่นะคือบอส <laughs> โอเคครับ โอ้ย เดี๋ยวเราไปดูที่ศพบอสนะ เผื่อมันจะมีกุญแจ โอเคฮะ ภารกิจนี้ก็คือให้มากำจัดหัวหน้าผู้ก่อการร้ายก็คือนี่ฮะ หนุ่มชุดม่วงนี่นะ นี่ฮะ ภารกิจเรา โอเค ภารกิจนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็กลับไปส่ง quest ได้เนาะ โอเคครับ เอาไว้พบกันใหม่ quest หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย